ถ่ายคลิปหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ ผม belleiki นะครับ <laughs> ไม่ได้ถ่ายโคตรนาน มาอัปเดตให้ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้า Giorno ของเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตอะไรในร้านให้ด้วยนะกันนะครับ ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ จะบอกไงเป็นถ่าย vlog แล้วกัน <laughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ พอดีติดไล่รถตัวเองนะครับ แล้วก็ได้สั่งอะไรมาลงในร้านนะครับ เยอะเยอะเยอะพอสมควรเดี๋ยวพาไปดูนะครับ พาไปดู นี่นะครับ วุ่นวายนิดนึงนะคนดูแบบ ถ่ายแบบเร็วๆเลยกันเลยแล้วกันเนาะเผื่อแบบหลายๆคนคิดถึงนะครับ ผมโอ้ขอโทษจริงไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ อะไรจะประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูที่ ร้านผมมีอะไรบ้างนะครับ ที่ร้านก็จะมีชามซิ่ง belleiki นะครับ รับประกัน 125 หน้าไมล์ทุกคันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมีพวกเฟืองเดี่ยวนะครับ เฟืองเดี่ยวก็จะมี 14 กับ 15 ฟันนะครับ 14 ฟันก็มี 15 ฟันก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดโหลดสปริงนะครับ ชุดโหลดสปริงก็อยู่ ที่ 1,000 นะครับ มีสปริงใหญ่สปริงเล็ก แล้วก็มี rebound แล้วก็จะมีน็อตหลบแกนกระบอกโช้คนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เซ็ตน้ำมันให้นะครับ ประมาณนี้สปริง torque ก็จะมีนะครับ ตัวนี้ตัว 1,500 RPM นะครับ แล้วก็จะมีกองเลด แล้วก็สปริงเกี่ยวคลัตช์หลังนะครับ แล้วก็กองเลดก็จะเป็นตัว V2 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ test จบที่สุดนะครับ วิ่งดีสุดตัวนี้นะครับ ตัวนั้นก็วิ่งได้นะครับ แต่ไม่ดีเท่าตัวนี้ ตัวนี้จะวิ่งกว่านะครับ แต่ก็ใส่ได้นะครับ ตัวนั้นก็ใส่ได้ แล้วก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายก็จะมีของโมตุน แล้วก็จะมีของเอนดูโรนะครับ สามารถเลือกใส่กันได้ แล้วก็จะมีผ้ากรองแต่งนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ flow อากาศไหลได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะให้ไหลได้มากกว่านี้ก็ต้องเป็นของเฟกนะครับ เฟกหรือเฟดหรืออะไรนี่แหละนะครับ แล้วก็เม็ดก็จะมีแบ่งนะครับ ตั้งแต่เบอร์ 7 ถึงเบอร์ 17 นะครับ เม็ดละ 20 บาทนะครับ แล้วก็จะมีสายพาน ตอนนี้สายพาน เหลือเส้นเดียวนะครับ เหลือเส้นเดียว เพราะผมเอาไปไล่รถตัวเองหมดแล้วนะครับ เหลือเส้นเดียวนะครับ แล้วก็จะมีชามเดิมนะครับสำหรับรถใครที่แบบว่าไม่ได้อยากใส่ชามแต่ง เป็นรถเดิมๆสามารถเข้ามาใส่กันได้นะครับ มีชามเดิมเบิกศูนย์ให้นะครับ อันนี้เบิกศูนย์นะครับ ไม่ได้ made in เวียดนามไม่ได้ made in อันนู้นก็เป็นผ้ากองแต่งนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น กอง test flow นะครับของ KSPP นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่ามันเข้ากับลิ้นเดิมนะครับ เข้ากับความยาวลิ้นเดิม ไม่ได้เข้ากับ ลิ้นคอย่นนะครับ ไม่ได้เข้านะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะของนะครับเดี๋ยวไปดูรถกันดีกว่า ตอนนี้รถไปถึงไหนอะไรยังไงบ้างแล้วนะครับ สติกเกอร์ผมขายนะครับ สติกเกอร์ขายแผ่นละ 20 บาท ต้นไม่ให้ท้ายไม่รอ by belleiki นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีท่อชานสปีดนะครับ อัปเดตหน่อย เป็นท่อชานสปีด นะครับท่อชานสปีดคอ25นะครับผ่าหมกนะครับผ่าหมกแล้วก็โช้คหลังแต่งเพิ่มมาเป็นของแกสซี่ นะครับปรับ rebound นะครับตัวนี้สูง320นะครับ320แล้วก็ส่วนข้างในนี้ก็จะใส่เป็นของ จมูกกอง KSPP คีบดักอากาศ KSPP นะครับคีบดักอากาศก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ชามก็จะเป็นชามซิ่ง belleiki เป็นชาม V3 นะครับเป็นชาม V3 จะไม่ใช่ชาม V1 กับ V2 นะครับ V1 กับ V2 วิ่งได้อยู่แล้วตอนนี้ผมไล่ตัวชาม V3 อยู่แล้วก็จะมีชาม V4 ด้วยนะครับชาม V4 ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับแล้วก็มีชามของ PS Solin ด้วย PS Solin ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังไล่หาอยู่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็เป็นเบาะแต่งนะครับ Giorno ทั่วไปนะครับ เบาะตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับเบาะตัวนี้อยู่500-600นะครับประมาณนี้นะครับเบาะตัวนี้ไม่แพงนะครับ แล้วก็ยังใส่กระจกเหมือนเดิมเพราะว่าผมเอาไว้เน้นขี่ใช้งานจริงๆนะครับ แล้วมีแต่งเป็นไฟโลโก้ RGB นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟแต่งเองนะครับ ไฟลุงนะครับแต่งเองตัวนี้ก็รับทำนะครับคู่หนึ่ง 1,950 บาทนะครับ จะไม่เป็นเม็ดนะครับไม่ใช่ ตัวถูกแล้วเอามาครอบข้างนอกนะครับผมเอาเข้าข้างในนะครับแต่คงไม่ได้ทำคลิปสอนนะครับเพราะว่า ขั้นตอนมันยุ่งยากนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าทำไม่ดีก็คือโคมไฟนี้ต้องเสียไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะเนี่ยดูประสบการณ์ นะเห็นไหม <laughs> ประมาณนี้แล้วก็คันนี้ก็ตอนนี้ remap ไปแล้วเปลี่ยนเรือนลิ้นเร่งไปแล้วนะครับตอนนี้ใส่เรือนลิ้นเร่งปากใบ30นะครับกำลังไล่อยู่นะครับกำลังไล่อยู่แต่ก็ยังไม่เจอนะครับตอนนี้ยังไม่แรงนะครับยังไม่แรงก็พอวิ่งได้แต่ยังไม่แรงครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีกมีล้อเนาะล้อแต่งของร้านพี่นายนะครับขนอมนะครับประมาณนี้แล้วก็ โช้คหน้าโหลดทำเองเซตเองเซตน้ำมันเองนะครับ ความสูงจะประมาณนี้นะครับ โช้คหน้า ก็เป็นตัวโช้คเป็นตัวชุดที่อยู่ในตู้นะครับ ผมเอามาโหลดเอง2 นิ้วแล้วก็ ยัดขึ้นไปอีกนะครับประมาณ ครึ่งนิ้วถึง 0.8 นะครับ 0.8 มิลประมาณนั้น ระยะยุบก็เกือบสุดนะครับแต่ไม่โดนนะครับประมาณนี้ ระยะยุบเกือบสุดแต่ไม่โดนไม่ปักนะครับขี่ก็ติดแข็งนิดนึงเพราะว่าผมน้ำหนักเยอะนะครับ ผมน้ำหนักเยอะก็จะติดแข็งนิดนึงแต่ว่าไม่ปักนะครับไม่ปักเลย ก็ทรงก็จะประมาณนี้นะครับทรงประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูไกลๆรถไม่ได้เช็ดอะไรเลยนะครับทรงด้านหน้า นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ทรงรถจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้รับจัดทรงนะ รับจัดทรงนะครับ Giorno เนี่ยแทบจะทุกอย่างผมมีเกือบครบทุกอย่างนะครับ แต่ยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทำเครื่องทำลูกทำอะไรพวกนี้นะ ลูก 60 ลูก 61 62 63 อะไรพวกเนี้ยยังไม่ได้มีอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ตอนนี้กำลังไล่ step ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะชามใบเดียวเนี่ยผมน้ำหนักผมเองนะ มันวิ่งอยู่ 134 นะครับ ที่เคยทำได้นะครับ GPS อยู่ 127 นะครับ นะครับ แต่ ถ้าเป็นแบบยืนยันและการันตีเลยเนี่ย 125 หน้าไมค์มีให้เห็นนะครับ ทุกน้ำหนักนะครับ ย้ำว่าทุกน้ำหนักนะครับ เพราะผมเอง 90 โลก็ 125 บวกบวกอยู่แล้วนะครับ ชนลมเองตอนนั้นไปวิ่งทริปชนลมไม่ได้ตามใครเลยเนี่ยอยู่ที่ 131 หน้าไมค์นะครับ ผมขับเองนะครับ กล่องเดิม มีแค่ชามใบเดียวท่อเดิม นอกนั้นเดิมหมดนะครับ ประมาณนั้นอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ออกมาทำคลิปมานั่งบอกว่า ทำอะไรไปบ้างเรียงเม็ดแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยแยกเป็น EP อื่นๆนะครับ เพราะว่าชามผมเองเนี่ยเรียงเม็ดไม่เหมือนชาวบ้าน ผมกล้ารับประกันเลยว่าเรียงเม็ดไม่เหมือนชาวบ้าน และไม่มีที่ไหนสอนแบบเรียงเม็ดแบบนี้ด้วย มันเป็นสูตรของ ทางร้านนะครับ เป็นสูตรของชามผมนะครับ เพราะว่าเคยเรียงเม็ดแบบคนอื่นแล้วมันก็วิ่งได้ครับ มันก็วิ่งได้ แต่แค่ว่ามัน วิ่งได้ไม่ดีเท่ากับที่ผมเรียงไว้ มันไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกเม็ดไม่มีน้ำหนักเท่ากันสักเม็ดนะครับ แล้วก็ การตั้ง mark ของชามใบพัดก็ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นเทคนิคของทางร้านทาง ชามที่ได้ทำมานะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ ก็ใครสนใจนะครับ อยากได้แบบไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้ ตอนนี้ remap ก็รับรีแล้วนะครับ แล้วก็ รับ remap สำหรับคนที่ บอกว่ารถมันกินน้ำมันสามารถมารีได้นะครับ ก็อยู่ที่1,500นะครับ สามารถรีให้มันประหยัดได้นะครับ แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ อย่างรถน้องผมลูก 60 นะครับ อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 44.5 กิโล44.5 กิโลต่อ 1 ลิตรนะครับ ลูก 60 นะครับ ลูก 60 มิลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ ตอนนี้ Giorno ครบจบทุกระบบนะครับ ตอนนี้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ลืมไปคันนี้มีกระโหลกคลัตช์ กัดลายเรียบร้อยนะครับ อันนี้กระโหลกคลัตช์เดิมนะครับกระโหลกคลัตช์กัดลาย ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวแล้วเนี้ยไม่รู้จะพูด ผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ ยังไม่มีเวลา ว่างที่จะได้ถ่ายคลิปเลย ก็ตอนนี้ว่างพอดีก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ ก็อยากดูคลิปอะไรบอกมาได้นะครับ เผื่อผมว่างเดี๋ยวผมถ่ายให้นะ โอเคขอโทษด้วยขอโทษด้วยทุกคนแบบทำแต่รถจริงๆนะครับทำแต่รถนะครับโอเคสวัสดีครับไม่รู้จะพูดอะไรเลยวะ <laughs> สวัสดีครับ